มาดูกันครับว่าคู่นี้จะเป็นยังไง ตะจะปลดล็อกอีกคนหรือเปล่า โอ้แต่ละคนเนี่ยมาเจอกับหัวกะทิทั้งนั้นเลยครับ ออกไปแล้วครับเดนำตะตามครับ ตะก็ต้องไปเต็มที่ครับ
เดเปิด angle เยอะออกมาก่อนครับตาค่อยๆเข้าไปหา เดเริ่มเดินทิ้งครับกับ เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้าครับใช้เต็มที่ understeer นะ
ตานี่ชะงักตรงไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าตามได้ดีครับ ตะก็มีจุดที่โดนหักคะแนนแน่นอน ในเรื่องของระยะครับ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีครับโยนเข้ามาแล้วก็พยายามประกบ เดก็พยายามไปทางตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับแต่ตะพยายามจะตามครับแล้วก็มีตรงตรงนี้โดนหักคะแนนออกไปแน่นอน ตาพยายามที่จะวิ่งลายในขึ้นมาเพื่อที่จะประกบเด แล้วตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่ในการวิ่งของตาครับนิ่มๆเนียนๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเดรจะตามอย่างไร อ้าวแปดต่อแปด แปดจุดห้าต่อแปดจุดห้าและแปดต่อแปดทั้งสามกรรมการให้เสมอครับ
โอ้โห เฮ้เป็นญี่ปุ่นไม่น่าชอบดูซีรีส์เกาหลีนะ
<laughs> โอ้โห เสมออย่างนี้เดรต้องแผงฤทธิ์แล้ว
ครับ
กับการตามที่ชิดกว่าและสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นจนจบ ออกมาแล้วครับตะนำครับเดตาม โยนออกไป
มาดูครับ
เดเข้ามาชิดแล้ว
กรรมการ อาจจะอยากรอดูรอบตามของดาวิเดก็ได้ครับโอ้ย
เป็นไง
ไปไหนไปกันครับ
<laughs> ตะทำอะไรเดก็ทำด้วย ตะไปไหนเดไปด้วย ล้นออกไปตรงนี้ครับตาครับเดก็ประคองไว้ แล้วก็เข้ามาชิดในโค้งสุดท้าย โอ้นี่ครับพุทรุดเบรก
โอ้ทำได้ดีครับดาวิเด
อ้าว
นี่ท่อใครคำรามยาวขนาดนั้นเนี่ยท่อตะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ safe safe หน่อยนะ
นะ
ใกล้ละ
<laughs> ใช่ละ
พอเย็นๆเราก็ใกล้จะหมดกันแล้วเหมือนกันครับนี่ฮะดาวิเดตามได้ดีระยะนี่ไม่ถึงฟุตครับ
อ่า ถ้าถามผมนะยังไม่ใช่การวิ่งที่ดีที่สุดของเดรแต่อาจจะเป็นการวิ่งที่อาจจะเรียกคะแนนจากกรรมการคืนมาได้ครับ
ครับ ผมว่าพอเป็นคันนี้ครับด้วยแรงม้าที่มันเยอะมันจะไม่เหมือนเซฟิโลเมื่อวานนี้
ครับ
คันนี้ถ้าเลจะถ้าเดจะ left foot มันจะไม่เหลืออีกขาเอาไว้เย่อคลัตช์นะครับ
ครับ
ในจังหวะที่ต้องปั๊มเย่อให้ boost เทอร์โบมันติดขึ้นมาครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเขาใช้ขาที่สาม
อ๋อมีสามขานะครับขอจริงๆเอาแขนซ้ายเขาลงไปกดก็น่าจะถึงคลัตช์นะสำหรับเดเนี่ย
อ่ามีสามขานะฮะ <laughs> ครับ
ใช่ไหมไออะไรนะลูกครึ่งอะไรนะ
เออ ลูกครึ่งไทยยีราฟ
ไทยยีราฟนี่ประธานโก้เร็วยันเงาเขาตั้งให้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ ถูกต้อง
มาดูครับ สี่สิบหก หนึ่งคน สี่สิบหก สองคนแล้วก็เป็นสี่สิบหกครับดาวิเดโดริโกจาก
สี่สิบหกทั้งสามคนครับ
Devil Skill The First ครับเข้าสู่รอบต่อไปครับแม่แต่ก็บอกว่าตะชาพยอมก็ทำได้ดีเหลือเกินนะครับในสองสนามนี้
โอ้โห ครับผม